มื้อเย็นครับผลไม้ข้าวเหนียวมะม่วง เดือดเดือดเดือด ลูกใหญ่เท่าหน้าเลย คุณแม่นี่มะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะ ฮะรู้ อะไรนะพ่อ
กิมหง
กิมหงกิมหงเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ดูดูดูทรงเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกับอะไรที่มันใหญ่และยาวเอาเทียบกับหน้าแล้วกัน โอเค ออกรสชาติยังไงแม่
หวานอร่อย
หวานอร่อยหวานอมเปรี้ยวเปล่า
ไม่อม
ไม่อมนะ
ถ้าสุกจัดแล้วไม่อมเปรี้ยว
อ๋อกินสุกใช่ไหมกิมหงนะ
ไม่ถ้า
มาจากจังหวัดอะไรหรือใครรู้จักแนะนำมาได้นะครับผมไม่รู้ว่าเพราะไปซื้อจากตลาดมานะ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะให้แฟนคลับเขาเล่นกันโอเคนี่มะม่วงนี่ข้าวเหนียวโอเค เดี๋ยวเล่นก่อนนะ บ๊ายบาย
ยั่วยั่ว ทานก่อนนะครับ